Ulti มาแล้ว มาดิ
My control over the dimensions is
อ้าวตายนะ นี่ไง ฉีด <laughs> เอาเรียวมาตาย
My control over the dimensions is
<laughs> มาดิครับ ขอฉีดหน่อย อุ้ย เกิดอะไรขึ้น บูม อุ้ย แรง แรง
แรงจัดอะ
แรงจัด เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น D'Arcy ในตำแหน่ง jungle นะทุกคน มา item รูปร่างแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ ตอนนี้ผมจะออกของแบบว่า full damage เลยนะทุกคน เน้นแบบ
The dimensions help me expand my magic.
ระเบิด ทีตายเลย เอาแบบนั้นเลยนะทุกคน
อยู่เลสหมดเลยอะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที เลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ไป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 
ฝากดู buff แดงศัตรูที
เลสไปแล้ว
โอเคมันเอาเลดเราเหรอ
There are so many wonderful worlds out there.
ฉีดไปหนึ่งที ไม่ถึง มา โอเคพอแล้วเพื่อน เอาเพื่อนเล่นเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉีดแบบนี้ไง
Another guest for the dimensional prison.
An ally has been defeated.
สวยเพื่อน
Double kill.
เอาจัด โอเค timing dark 31 วินะ โอเค เปิดเกมได้ดี <laughs>
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ้าว carry ตัวเดียวปะเนี่ย
The dimensions help me expand my magic.
มาดิ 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 มาดิ
My control over the dimensions is complete.
อ้าว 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 ฉีดไปแบบนี้ไง <laughs> มา เจอผม เจอผม ฉีดไปแบบนี้ไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย มันเอาจัดวะ
An ally has been defeated.
ปุ้ม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกาลีมันเอาว่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมา
นี่ไงฉีดแบบนี้ไง มาดิ <laughs> เรียวมาทำไมก่อน ไม่ได้วะเราต้องเอามังกรละ
Adore.
โอเค เล่นได้นะ เล่นได้
Me expand my control over the dimensions is complete.
ตาย
An enemy has been defeated.
สวย เอา มา ผมยังไม่ได้เติมล่างเลยตอนเนี้ย <laughs> แม่งเดือดจัด เอาว่ะ เฮ้ย มันเอาว่ะ
เอาดาร์กอยู่
เอาเลส เอาเลส เอาเลส
The wall of magic is a miracle.
เอาเลส โอเคเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเครอเลี้ยวตาย
An enemy has been defeated.
โอ้โห เพื่อนเรา เกินไปนะเพื่อนบางทีอะ เอาจริงนะยังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลย
The dimensions help me expand my magic.
มาฟาร์ม ผลทำมิ่งต่อดีกว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
โอเคได้รองเท้าเจาะเกาะเวทมาละ มา อ๋อไฟจัดเลยเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ย
My control over the dimensions.
อ้าว ล็อกแล้ว โอเคเขาล้างนะเขาเสียล้าง แล้วเรียวมะ โอ เค
Help me expand my control over the dimensions.
ขอชีดหน่อย ไม่
An enemy has been defeated.
โอ้โห ผมพลาดเองผมพลาดเองอันนี้โทษที
I feel a surge of power. Oh, it's magic.
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอซีเนียล
Your tower has been destroyed.
อ้าวล็อกอย่างนี้
Destroyed.
เอ้ามันเสียล้างมันเสียล้าง มันเสียล้างมันเสียล้าง สวยเพื่อนเดี๋ยวไฟต่อไปน่าจะได้อะ
Ultimate.
สวย
I feel a surge of power.
มังกรได้ไหมเพื่อน โอเคมังกรต่อแต่ว่าเพื่อนมีเล่นวะต้องไปดูนะต้องไปดูเพื่อนวะ โอเค อ้าวเซเนียลไม่มีล้างนี่เพื่อน
Destroyed a tower.
เอ้า ทำไมมันล้างผมได้ไงวะ
An enemy has been defeated.
โอ้ แรงจังวะ What <laughs> เอาจริง
Your team has destroyed a tower.
ดิ
You have been defeated.
สวยนี่ไงพี่โอมาผมเอาให้ไงเพื่อน
An ally has been defeated. Double kill.
นะได้เจ้าเกาะมาละ มารีบขึ้นเป็นมงกุฎต่อเลย
It's magic.
มาระเบิดละ 2,000 นะตอนเนี้ย เอาละ โอเค
It's magic. My control over the dimensions.
โอ้เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
แป๊บนะ แป๊บนะ
Super creep
นี่ไง
ออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
<laughs> บอกเลยแรง
Adorn.
โอเคเพื่อนเราได้ดาว
Is incredible.
สวยจัด อันตี13 วิ มาดิ อันติมาแล้ว มาดิ
My control over the dimensions is
อ้าวตายนะ นี่ไง
You have defeated an enemy.
ฉีด
Your team has destroyed a tower.
มาดิ อันติ18วิว่ะทุกคน มา
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เคลียร์คลิปดิ เคลียร์คลิปดิ
But evil.
อันนี้8วิ ฉีดป้อมไปหนึ่งที อันติมาแล้วนะ โอเค สวยจัด
Team has destroyed a tower.
มาดิ นาคอสมาดิ
Onslaught.
มาดิเพื่อน อุ้ย
An ally has been defeated.
มันเอาเยอะว่ะ ฉีดป้อมไปหนึ่งที
Has destroyed a tower.
โอ้ครึ่งหลอด โอ้ มาดิ มาเหยียบกับดักผมนี่ โอ้เมดก็เมดเถอะมาดิ แรงจัด อ้าว เปี้ยง อุ้ย ไม่ตายเหรอ ได้ไงอ่ะ
ถอยแล้วนะ
ไม่ตายได้ไงวะ เห็นว่าเมื่อกี้ อันติ 15วิวะทุกคน ยังเล่นไม่ได้วะ
Holds nothing but evil.
นี่ไงโดนไป 2,000
ไหวแล้วถอยแล้ว
มาระเบิดลงต่อเนื่อง
I feel a surge of power.
มาเอา มังกรต่อเพื่อน
Burns you.
โอ้โห ตายเลยเหรอ
Is a miracle. I feel a surge of power.
มา เล่นแบบยืนไฟแม่งเล่นไม่ชนะ เฮ้ยผมไม่อยู่อ่ะโทษที
Down.
โอเคมาแล้ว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 
Black magic holds nothing but evil.
เอาเรียวมาตาย
My control over the dimensions is
<laughs> สวัสดีครับ ขอฉีดหน่อย
An ally has been defeated.
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
Enemy has been defeated.
บูม
Bloodbath.
อุ้ยแรง
Shut down.
แรง
ไลฟ์จัดอะ
แรงจัด มาดิ อย่าเล่นกระดาซี่บอกเลย ขออีกป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้เพื่อน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคได้โอฟมาแล้ว ระเบิดทีละ3,000อ่ะ
It's magic.
ติด curse เหรอ
All of magic is
อ้าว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 จะเล่นเหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาเพื่อนเอา3ทาง
Adorn. Unravel.
แต่เลือดผมโลมากเลยว่ะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
สวย
super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
มาดิ
Fire keeps you warm, but also burns you.
โอ้ย หนาคอสเห รอ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวล็อกแล้วนะตาย
Double kill.
อย่าขอไอเสียเนียวนี่ก่อน
An enemy has been defeated.
มาไม่เล่นละไม่เล่นละ
An ally has been defeated.
โอเค แรงจัด
Victory!
โอเค มาดู damage กัน
This
โอเคสกอร์ 26-14 นะสกอร์เรา 7-2-10 นะทุกคน item ก็ประมาณนี้นะ damage ก็เราทำ damage ไป 26 เปอร์นะแล้วก็ teamfight 65 เปอร์ถือว่าเยอะมากนะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ